คดีนี้ไปดูการจอดรถที่ทำเอาจอดเลย
ครับผมร้อยตำรวจเอกวรพลทัดพันธ์ตำแหน่งรองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนที่ร้านอาหารลูกค้าทะเลาะวิวาทกัน
ชายหนุ่มคนนี้มากินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งครับพอจะกลับเนี่ยกลับไม่ได้เพราะมีรถสีขาวจอดขวางอยู่
อ้าว ออกไงวะเนี่ย
ออกไม่ได้ครับเข็นเอาเข็นเข็นไม่ได้อีก
โอ้โหล็อกเกียร์อีก
ใส่เกียร์ล็อกไว้ซะอย่างนั้น อะอะ
สงสัยพี่คนนั้นเป็นเจ้าของ
เอาโชคดีโชคดีเจ้าของรถเขาอยู่ใกล้ๆเลยเขาน่าจะเป็นเจ้าของรถจริงๆแหละเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆเขาถึงกล้าจอดแบบนี้ไง
พี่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 รถสีขาวใช่ไหม
อ๋อใช่ครับ
อ๋อพอดีผมจะออกครับ
อ๋อออกเลยครับ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ
เออแล้วเจ้าตัวนะก็เดินมารอที่รถครับเพราะคิดว่าเขาจะตามมาถอยรถให้แต่พอรอรอไปก็ไม่มาสักทีหนึ่งเอ๊ะยังไง
เอา ก็บอกว่าจะออกจะออกทำไมไม่มาถอยวะเฮ้ย ยังจะนั่งเฉยๆอีกเอา อะไรวะเฮ้ย
ไหนไปเคลียร์ซิ ยังไงเนี่ย
พี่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 ตกลงพี่รถสีขาวใช่ไหม
อ๋อใช่ครับใช่
อ๋อคือผมจะกลับแล้วครับ
ก็ใช่นี่
อ๋อก็กลับสิครับ
อ๋อโอเคครับครับครับได้ครับได้ครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคโอเคเออเขารู้แล้ว
มันก็พูดรู้เรื่องนี่หว่า
เอา ไม่มาซะอย่างนั้น
เอา
เอ๊ยยังไงเนี่ย
ก็บอกว่าจะออกจะออก
เฮ้ยเฮ้ยพี่ใจเย็นใจเย็นสุภาพหน่อยเดี๋ยวมีเรื่อง
โอ้ยกูว่าจะไม่มีเรื่องแล้วนะ เฮ้ยว่าจะไม่มีเรื่องซะแล้วต้องมีเรื่องแล้ว
เออ ใจเย็นใจเย็น
พี่พี่
เฮ้ย
ตกลงพี่รถสีขาวใช่ไหม
เฮ้ยไม่เย็นว่ะเบา
ใช่ ก็แล้วมันเสียงดังก็บอกสีขาวสีขาวเออใช่
เอาก็จะกลับอ่ะ
เอาเบาเบา
เอ้ามึงก็กลับไปสิ
เอาจะกลับได้ยังไงก็นั่งเฉยๆอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ามึงกลับก็เรื่องของมึงสิ
เอาแล้ว
เอาก็ปะ
เอาตายแล้วมีเรื่องจนได้
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มีเรื่องมีเรื่องแล้ว
เอาไอ้ ไอ้ไอ้
โอ๊ย ไอ้
เบาเบาอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยนั่นดูดูมีคนมาเปิดประตูเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ
เดี๋ยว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 
ไป
อย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อยอย่าเพิ่งต่อย
ไป
เมื่อกี้ผมถามพี่ว่า
ไป
พี่รถสีขาวใช่ไหม
อ่าใช่
แล้วพี่เป็นเจ้าของรถหรือเปล่า
ไม่ใช่เจ้าของรถมานั่งกินข้าวเฉยไม่ใช่เจ้าของรถมานั่งกินข้าวเฉย ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมถามพี่ว่าพี่รถสีขาวใช่ไหมแล้วพี่ทำไมตอบว่าใช่อ่ะ
ไป ไอ้ก็รถสีขาวเจ๊กูตอบรถสีเหลืองไง
ตายแล้วชัดเลยเขาไม่ได้เป็นเจ้าของรถไปถามเขาว่ารถสีขาวหรือเปล่าเขาก็คิดว่าถามแค่สีรถเขาเลยตอบว่ารถสีขาวก็แกไม่ได้ถามว่าเป็นรถของเขาหรือเปล่าโอ้ยพลาดแล้ว
โอ้พี่พี่ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแต่ทีนี้
เข้าใจผิดเข้าใจผิด
เออ
ใจเย็นละ
เข้าใจผิดเข้าใจถูก
โอ้ยเขาไม่เย็นแล้วว่ะโอ้โห สวยเลย
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไป
โอ้โหต่อยกันใหญ่เลย คนสมัยนี้ใจร้อนไม่จะโกรธอะไรกันนักกันหนา
ต้องโกรธแกนั่นแหละไอตัวต้นเรื่องเลยมาจอดรถปิดท้ายแล้วก็ไม่อยู่ใกล้ๆด้วยจนเขามีเรื่องกันเนี่ยโอ้ยงามไส้จริงๆเพราะแกคนเดียวเนี่ย งามไส้
ตกลงพี่รถสีขาวใช่ไหม ใช่ เอาต้องเสียงดัง
โอ้โหงามไส้งามไส้อะไรยังงานพูดผีตัวไหนด้วยกันสั่งให้ทำมันงามไส้จริงจริง
ปล่อยกันใหญ่เลย คนสมัยนี้ใจร้อนไม่จะโกรธอะไรกันนักกันหนา
เขาปรากฏว่ามีรถเก๋งคันสีขาวมาจอดขวางทางอยู่เขาก็ไม่รู้ว่ารถใครอ่ะถามพี่พี่รถสีขาวใช่ไหมคนที่ตอบก็ไม่ยอมมาเลื่อนเขาโมโหทำไมไม่เลื่อนรถเกิดทะเลาะวิวาทกันเลยปรากฏว่าเจ้าของตัวจริงเขาก็มาเลื่อนรถเลย
เรื่องนี้ไม่รู้จะโกรธใครดี โกรธตัวเองละกัน
ขอขอบคุณร้อยตำรวจเอกวรพลคัดพันธ์รองสารวัตรกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเจ้าของเรื่องคิดว่าเป็นเจ้าของรถ